ก็โดยผู้นำซึ่งก็มีปัญหาแบบเดียวกันด้วยนะครับในในภูมิภาคแถบนี้
ครับ
แต่ว่า เมื่อสักสองสัปดาห์ก่อนเนี่ยไม่ทราบว่าเคยเห็นไหมนะครับแต่ว่า ยู เอ็น ดี พี นะครับคือโครงการพัฒนาของสหประชาชาติเนี่ย ซึ่งเขาจะทำรายงานการพัฒนาคนทุกปี สำหรับประเทศไทยเนี่ยปีนี้เพิ่งออกมาเนี่ย ทั้งเล่มเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เศรษฐกิจพอเพียง แล้วบอกเลยว่าที่ต้องนำเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่ามองเห็นว่าปรัชญานี้เนี่ยเป็นความพยายามที่จะหาคำตอบ สำหรับเศรษฐกิจอย่างเช่นของประเทศไทยเนี่ยในยุคโลกาภิวัตน์ตอบเรื่องอะไรบ้างนะครับแก้ปัญหาความยากจน ตอบเรื่องการพัฒนาชนบท ตอบเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ตอบเรื่องการพัฒนาคน ตอบเรื่องธรรมาภิบาล ตอบเรื่องการรักษาเสถียรภาพของเศรษฐกิจมหภาค ผมถือว่าอันนี้เนี่ยเป็นการ ถ้าไม่เรียกว่าเป็นการยอมรับโดยองค์กรระดับนานาชาติแล้วจะเป็นอะไร และผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าน่าสนใจมากเพราะว่า ยู เอ็น ดี พี ออกออก ออกรายงานนี้มา ปรากฏว่ามีนิตยสารฉบับหนึ่งเอ่ยชื่อก็ได้ The Economist
ครับ
วิจารณ์ทันทีเลย บอกเอ๊ะ ยู เอ็น ดี พี เนี่ยพยายามมาเข้าข้างรัฐบาลทหาร นะครับ การแก้ปัญหาความยากจน คุณทักษิณก็ทำมาทำไมไม่เอ่ยชื่อคุณทักษิณทำไมพยายามจะไม่เอ่ยถึงทักซิโนมิกส์กล่าวหาอย่างนี้เลยนะครับที่จริงนิตยสาร Economist เนี่ย ที่เขียนถึงประเทศไทยในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยพูดง่ายๆก็พูดง่ายก็คือเข้าข้างคุณทักษิณมาตลอด ยู เอ็น ดี พี เนี่ยเขาทำจดหมายตอบเลย
เขาตอบ
เขาตอบลงไปใน Economist เล่มใหม่นะฮะเล่มถัดจากที่ที่ที่
อืม
Economist วิจารณ์เรื่องนี้ เขาก็ตอบง่ายๆบอกว่าที่บอกว่าเขามาคิดทำเรื่องนี้เพื่อรัฐบาลทหารเนี่ยแสดงว่าไม่ได้อ่าน เพราะว่ารายงานที่เขาทำมาเนี่ย มันทำมาโดยการวิจัยหลายโครงการเป็นเวลาระยะเวลา นานพอสมควรก่อนที่จะเกิดการรัฐประหาร แล้วตัวอย่างของเศรษฐกิจพอเพียงที่นำไปปฏิบัติในพื้นที่ต่างๆที่อยู่ในรายงานฉบับนี้เนี่ย นะครับทำกันมานับสิบปี ที่จริงก่อนคุณทักษิณจะจะมาเป็นนายกอีก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องทักซิโนผมถึงบอกว่าถ้าพูดถึงความยอมรับเนี่ยถ้าจะพูดถึงกระแส ของการวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงการเมืองแน่นอนเขาก็ต้องพูดถึงทักซิโนมิกส์มากกว่าเพราะมันเป็นเรื่องทางเศรษฐกิจการเมืองวันนี้แต่ถ้าบอกว่าเป็นหลักปรัชญา ในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วเนี่ยขณะนี้เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยผมดูจากรายงานของ ยู เอ็น ดี พี ฉบับนี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าเขา ปรัชญาเนี่ยสามารถไปจุดประกาย ในแง่ของการ แนวทางของการพัฒนาเศรษฐกิจ
ปรากฏการณ์ของสื่อต่างชาติไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็น เอ็น ก็ดี The Economist ก็ดีหรือว่า Times ก็ดีหรืออะไรก็ก็ก็ดีเนี่ย วันก่อนอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาให้สัมภาษณ์ผมที่นี่ บอกว่ามันเป็นการวางแผน ในการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆแล้วสื่อต่างๆก็เป็นธุรกิจ
ครับ
ที่ซื้อได้ มันมีวิธีซื้อมันไม่ใช่มันไม่ใช่ติดสินบนแต่มันมีวิธีซื้อ แล้วอาจารย์เสรีก็บอกว่าอย่าให้พูดเลยในอดีตมาเคยซื้อมาแล้วด้วย พวกนี้
คือผมก็
จำได้ไหม
ผมก็คงขอไม่ไปวิจารณ์สื่อแต่ละแต่ละค่ายแต่ละรายนะฮะแต่ว่าอย่างเมื่อกี้ที่พูดถึง Economist เพราะสังเกตจากข้อเขียนเขาซึ่งมันแปลกมากนะฮะแล้วก็ ที่ที่ที่รู้รู้สึกเป็นพิเศษเพราะว่าพาดพิงถึงทางพวกผมเนี่ยผมชี้ทำจดหมายชี้แจงไปทีไรเนี่ยไม่เคยลงให้เลย
อืม
นะฮะทีนี้ ประเด็นก็คืออย่างนี้ครับ คือ บางทีเราก็ไปหลงทางเหมือนกัน หนึ่งบางทีก็ก็เลยเต้นตามไปด้วยใช่ไหมครับเนี่ยแม้กระทั่งการที่เราพูดกันวันนี้นะก็เหมือนกับช่วยประชาสัมพันธ์ให้อีกทางหนึ่ง นะครับสองเนี่ย ผมเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการที่ไปบล็อกสัญญาณหรือว่าจะไม่ให้คุณทักษิณออก นะครับให้ออกไปเถอะ นะครับเพราะจริงๆแล้วคนที่รู้คนที่ฟังออกเนี่ย ผมว่าไม่ได้เป็นบวกหรอกกับคุณทักษิณ นะครับวันก่อนคุณอาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลก็มาวิจารณ์ซึ่ง ซึ่งก็เรียกว่าเจ็บแสบพอสมควรนะครับบอกว่าสิ่งแรกที่ผู้รู้จะเห็นหรือฟังออกก็คือว่าคุณทักษิณเนี่ยภาษาอังกฤษไม่ได้ดีพอหรอกที่จะให้สัมภาษณ์ยาวๆนะครับแต่ว่าเราเนี่ยติดภาพนี้มาตลอด นะครับคุณทักษิณเนี่ยไหนๆก็วิจารณ์เรื่องภาษาคุณทักษิณแล้วนะครับทั้งสำนวนทั้งสำเนียงเนี่ยใช้ไม่ได้หรอก แต่ว่ากี่คนที่รู้ เพราะว่า เวลาข่าวสารพวกนี้ออกไปเนี่ยมันเป็นความฉาบฉวยนะฮะโอ้โห เราไปสำรวจความคิดเห็นประชาชนทีไรบอกโอ้คุณทักษิณนี่อินเตอร์
ครับ
ทุกคนนึกว่าคุณทักษิณพูดภาษาอังกฤษเก่งเพราะว่าชอบพูดปนไทย นะที่ผิดทั้งสองภาษานั่นแหละแต่ว่า แต่ว่าเห็นพูดมากหน่อยก็นึกว่าพูดได้นะฮะคนที่ไม่ไม่ใช้ภาษาอังกฤษปนภาษาไทยก็เลยนึกว่าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้อะไรทำนองนั้นนะนี่ก็เป็นตัวอย่างแต่ว่าภาพที่ผมจะยกตัวอย่างให้เห็นว่า ว่าเล่นกับสื่อเนี่ยมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ดูเนื้อหาสาระอย่างเดียว อย่างข้อวิจารณ์ถ้าผมมีนะฮะพอพลเอกสนธิเพิ่งไปออก ซี เอ็น เอ็น ข้อวิจารณ์แรกที่หลายคนในฐานะที่ติดตามสื่อดูบอกว่าเอ๊ะทำไมวันนั้นท่านแต่งเครื่องแบบ
อืม
เพราะว่าสำหรับชาวโลกที่ดู ซี เอ็น เอ็น เนี่ย
อืมอืม
ผมไม่รู้จะกี่คนที่ตั้งใจฟังนะว่าสิ่งที่ท่านพูด
ครับ
แต่ว่าภาพที่เห็นเนี่ย โอ้โหผู้นำทหารกำลังเป็นผู้ซึ่งมีอำนาจอยู่ในประเทศไทย ไม่ไม่เป็นบวก
ไปพูด ไปพูดกับ ถึงบุคคลที่เข้ามาจากการเลือกตั้ง
ใช่แล้วก็แต่งแต่ง
แล้วตัวเองแต่งตัวทหาร
ถูกต้องเนี่ยอย่างเนี้ยเป็นเป็นประเด็นที่ผมคิดว่าคุณทักษิณเนี่ยจะเล่นประเด็นเหล่านี้เป็นไอเนื้อหาสาระนี่เป็นเรื่องรองเลยนะฮะคืออย่างอาจารย์เนี่ยบอกรู้ทันเนี่ย ไล่จับทุกคำพูดชำแหละได้สบายๆเลยแต่ว่าไม่ใช่หรอกเขาหวังภาพแค่ว่า ได้ออก ซี เอ็น เอ็น นะเนี่ยเดี๋ยวไปอัลจาซีราเดี๋ยวไปออสเตรเลียไปอะไรก็ว่าไป
มีคนบอกว่าถ้าจะชวนอาจารย์อภิสิทธิ์ไปดีเบตกับคุณทักษิณเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย ตกลงจะสู้เขาไหม
ผมผมผมเคยตอบไปแล้วครับผมไม่รับหรอกเพราะผมเสียเปรียบเพราะฟังท่านไม่ออก
กลัวว่าฟังภาษาอังกฤษคุณทักษิณไม่ออก
ครับ งั้นเดี๋ยวมีคำถามใหญ่คำถามหนึ่งที่ผมอยากจะรู้ฮะถ้าอย่างนั้นแล้วเราจะปฏิเสธระบอบทักษิณได้ยังไงที่จะไม่ปฏิเสธประชาธิปไตยไปพร้อมๆกัน
เราต้องเราต้องแยกแยะ นะครับและนี่นี่คือสิ่งที่เป็นข้อกังวลใจของผมในขณะนี้โดยเฉพาะฟังซุ้มเสียงจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการร่างรัฐธรรมนูญ นะครับเช่น อาจจะกระโดดไปไกลเกินไปที่จะบอกว่า อย่างบัญชีรายชื่อเนี่ยทางผมก็ไม่ติดใจนะครับไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ว่าข้อดีของมันก็มี นะครับแต่ว่าคุณทักษิณเนี่ยเอาตัวเลขสิบหกล้านสิบเก้าล้านไปอ้างเนี่ยทำเสียหมด นะแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับอย่างนี้เป็นต้น หรือว่าพอมีหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับไทยรักไทยเนี่ยเรื่องเรื่องเก้าสิบวันบ้างเรื่องสังกัดพรรคบ้างก็เลยกลายเป็นเรื่องที่คนบอกเอ๊ะมันจะเลวร้ายไปหมดแต่จริงๆมันไม่ใช่
สังกัดพรรค
นะครับการมีพรรคการเมืองเลวเนี่ยไม่ได้หมายความว่า จะต้องแปลว่าระบบพรรคการเมืองไม่ควรมี นะครับประเด็นก็คือถ้ามีพรรคการเมืองเลว ก็ต้องพยายามทำให้พรรคการเมืองมันดี นะครับไม่ใช่ไปสรุปว่าไม่ควรมีพรรคการเมืองอันนี้อันนี้คือตัวอย่างที่ผมคิดว่าบางทีพอเราไม่แยกแยะแล้วมันก็เป็นปัญหานะครับแล้วก็ผมก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าอารมณ์ของคนที่ต่อต้านคุณทักษิณเนี่ยสูงมากเหมือนกับคนที่เชียร์ก็ก็เชียร์มากๆทุกอย่างก็ฝ่ายหนึ่งก็บอกดีไปหมดอีกฝ่ายหนึ่งก็เลยเลวไปหมด
ทำไมถึงคิดว่า สิ่งต่างๆพวกนี้เป็นเป็นการโยนหินถามทางออกมาในการร่างรัฐธรรมนูญในครั้งนี้
คือปัญหาพื้นฐานเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ว่าโดยตัวบุคคล นะครับในรัฐบาล แล้วก็ โดยแนวคิด ของผู้มีอำนาจในปัจจุบันเนี่ย ก็มีลักษณะที่ยังเหมือนกับผูกพัน กับสภาพของการเมืองไทยเมื่อประมาณสักยี่สิบกว่าปีที่แล้ว ถ้าพูดกันตรงๆก็สมัยที่ท่านประธานองคมนตรีท่านเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นหลายคนก็มองว่าเอ๊ะช่วงนั้น มันราบรื่นดี
ถวิลหาอดีต
ใช่ แต่ว่าลืมไปว่า จากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ย สังคมและก็โลกเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร สิ่งที่ดีสำหรับวันนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะเอามาใช้ได้ สำหรับวันนี้ นี่ข้อกังวลก็คือว่าเวลาจุดประเด็นอะไรขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่มันเหมือนกับพยายามย้อนกลับไปหา ยุคนั้น วุฒิมาจากการแต่งตั้ง ใช่ไหมครับพรรคการเมืองไม่อยากให้แข็งแรงเอารัฐบาลผสม
นายก
นะครับแม้กระทั่งว่านายกจะเปิดช่องไหมให้คนนอกเข้ามาอันนี้คือสภาพปัญหา
วุฒิเนี่ยติดใจไหมครับที่บอกว่าอาจจะมาจากการแต่งตั้ง
ถ้าถามผมเนี่ยนะครับโดยเคร่งครัดเลยว่าวุฒิเนี่ยไม่มาจากการเลือกตั้งแล้วไม่เป็นประชาธิปไตยหรือเปล่าเนี่ยผมก็คงต้องบอกว่าไม่ใช่ นะครับเพราะว่าวุฒิเนี่ยถ้าเขาไม่มาเกี่ยวข้องกับการได้มาซึ่งฝ่ายบริหาร ไม่มาเลือกรัฐบาลไม่มาไล่รัฐบาลเนี่ย ไม่มาจากการเลือกตั้งไม่แปลก นะครับเพราะว่าเพราะว่าตัวหลักในเรื่องของกระบวนการเลือกตั้งระบอบประชาธิปไตยคือการได้ ได้ได้รัฐบาลที่มาสะท้อนเจตนารมณ์ผ่านกระบวนการของการเลือกตั้ง เพียงแต่ว่า ถ้าแต่งตั้งเนี่ย มันมันหาเหตุผลไม่ได้ว่า ใครจะมีความชอบธรรมที่จะแต่งตั้ง ถ้าสรรหาเนี่ย ผมมองดูว่า